เฮ้ยโยโย่ครับอยู่ผมหมูอ้วนนะอยู่กับ Poppy Playtime Chapter 3 อี พี ที่สองแล้ว ตอนนี้เราได้กุญแจไปแล้วนะ เราต้องไปทำตามที่ โอลี่หรือโอ เขาบอกว่าให้เราไปไหนนะ ประตูใช่ไหม <laughs> เราขึ้นไปประตูครับ นั่นไงประตูขึ้นไปก็เจอเลย วิ่งไปเลยจังหวะนี้ มือมันก็น่ากลัวนะ เห็นไหม <laughs> ปากปากเดียวเลย อ่ะแล้วขึ้นไปทางไหนวะ เอ้า เข้ามาได้ยังไง ขึ้นไปงี้ได้ไหม นี่ครับ โอ้โห นี่น้องก็น่ารักเนาะ เปิดประตูจ้า เข้ามาแล้วที่นี่ที่ไหนเอ่ย อย่าหลอกกันนะ ไปครับ ค่อยๆไป อุ้ยเอ้ย ไม่มืดอ่ะ โดนอะไรเข้ามา มาใหม่แล้ว ตกใจ สวัสดีจ้า เจ้าแมว ไม่ใช่เจ้าแมวมันตัวอะไรวะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เอ้าสวัสดีครับหมามีหมามีหมามี อู้โทรศัพท์ เข้า
Welcome to the gas production zone,
ยินดีเข้าสู่ ห้องผลิตแก๊สนะพี่ชาย
the beating heart of the whole evil Playcare system.
มันเป็นศูนย์กลาง
All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory.
อันชั่วร้ายของ ที่นี่เลยนะพี่ แก๊สที่อยู่ในนั้นมันถูกสร้างที่นี่
It's called the red smoke.
เราเรียกมันว่าควันสีแดง
Right now, it's all headed off to the right.
ตอนนี้มันวิ่งไปทางขวาทั้งหมด
We need to make that red smoke go left instead.
เราต้องย้ายมันไปทางซ้ายแทนนะ
That's how we can get to him.
มันเป็น ทางที่เราจะไปหาเขาได้
The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around,
แต่ว่าเครื่องตรงนั้นมันมี ระบบป้องกันที่ ใช้ไม่ค่อยได้เลย พี่ต้องแก้ไขมัน
but I think you can do it.
ผมคิดว่าพี่คงจะแก้มันได้
I'll call you once it's done.
ถ้าเกิดทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวผมจะโทรกลับนะพี่ โอเค ตอนนี้เราต้องแก๊ส แต่ตอนเนี้ยหาอะไรมาใส่ในนี้ก่อน มันร้องน่ากลัวเชียว ปะได้ไหม ปะ แบตเตอรี่อยู่สาย หาแบตก่อนจังหวะนี้ ปะเข้าไป นี่พี่ทางเข้าก่อน ใครเขาเล่นเพลงอะไรโคตรน่ากลัวเลยวะ ไปจ้าสวัสดีครับ เอ้ยแบตเตอรี่นี่ไง เอามาดิ โอเค อันนี้คืออะไร ไง เอา ปะไม่โดน มันร้องอย่างเดียวเว้ย น่ากลัวว่ะ โอ้โห นี่เอาไปแบตใส่ก่อนดีกว่า เอาจริงๆนะ มันแอบหลอน <laughs> เอาไว้ใส่ก่อน ต้องใส่เขียวดิ นี่ โอเค เข้าไปครับจังหวะนี้ มีวิดีโอด้วย เทปอยู่ไหนล่ะ
ไม่มีหรอกไม่มีเลย
เอาเทปมาใส่ นี่เทป อ่า ใส่เทปไป มอนิเตอร์ไหนวะ อ่ะอยู่นี่ สวัสดีจ้ะ ถุงมือเวอร์ชั่นสอง สายไฟมันก็จะยาวขึ้นนะ การเปลี่ยนมือเป็นเรื่องที่ง่าย แล้วก็มีเจ็ตไว้บิน จะได้ตกลงมาแล้วไม่เจ็บขาแฮ่ ก่อนจะลงก็ดูหนามที่พื้นเลยนะ เดี๋ยวมันตามตีน Thank you ขอบคุณมาก เราได้เวลาอัปเกรดอะไรสักอย่างที่ถุงมือแล้วครับจังหวะนี้ เอามาสิ เอาว่า มีไฟเว้ย เอาเว้ย เฮ้ย สลับไปด้วย เอาเว้ย ปะมือ ปะมือ นี่มีปะมือด้วยตรงนี้ ปะ อุ้ย ขึ้นมาแล้วว่ะ แล้วไงต่อ มองซ้ายมองขวา สลับด้วย อ้าวโหเปลี่ยนอาวุธด้วย เอาเปลี่ยนอาวุธ มันเปลี่ยนอะไรบ่อยๆล่ะ <laughs> ทางมันน่ากลัวจริงนะ ทางนี้ทางขวาไปได้ไหม ปะมือ ไปทางนี้ก่อนดีกว่า ทางนี้มีไหมไม่มันมืดจังเลยเนี่ย มันมีอะไร อ้าว วนมาที่เดิม กลับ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  กลับเป็นเป็ดเลย <laughs> โป๊ะ โป๊ะ โอเค เอาขอเห็นอีกทีครับดิ เข้ามาในนี้ อ้าว ปึ๊บ ล่วง ขออีกที ขออีกที <laughs> แล้วก็นะ ปึ๊บ เข้ามาในนี้ เอาไม่ใช่อ่ะ แล้วไปโดดไปอีกฝั่งวะ ปึ๊บ วู้ฮู้ ก็ไม่ได้อีก โว้ ไปแล้วจ้า มันล่วงอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เข้าได้ไหม เออ อย่างนี้ก็ได้เว้ย <laughs> โดดไปฝั่งนู้น อู้ตายแน่เลย ปึ๊บ อ่ะ ว่าแล้ว <laughs> ปึ๊บ ถึงไหมอ่ะ ถึงเว้ย เออ เกือบแล้วกู นี่ ลากเข้ามา แล้วขึ้นไปไงล่ะ นี่เปล่า อ่า เปลี่ยนสีครับจังหวะนี้ แล้วไงต่อ ไปปะมืออีกอะ ปะมือ เดี๋ยวก่อนนะ วิ่งไปงุ้น นี่อย่างงี้ โอเค ไม่ยากเว้ย แต่ก็ไม่ง่าย เอาไปงุ้นดิ <laughs> เย้ฮึบ ปู้ ขอบคุณมากเลย <laughs> ปู้ โอเค ไม่ยาก ก็ดึงมาใหม่ เรียบร้อย มันง่ายทำให้ยากทำไม อ้าว <laughs> เลยครับจังหวะนี้ โอเค มันแค่ทำให้น่ากลัว เฮ้ย เอาวะ เอาวะ ป่า ไปฝั่งนู้นกันดีกว่า เฮ้ย หลงแล้ว <laughs> จะตายทุกทีเลย เอาสลับสายก่อนเว้ย เอาไปทางนี้ ไฟฟ้าอยู่นี่ ตบปึ๊บปึ๊บ อ่ะเรียบร้อย โอเค หนึ่งทีแล้ว ไปมาแล้ว ปิ้ว จะบอกจะล่วงอีกก็ไม่ได้นะ ก็คือตรงนี้ไฟฟ้าอีก โอเค โอ้ที่เดิมเลย ก็ว่าอยู่แน่ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย สามสองเส้นแล้ว โอเค ได้ยังไงต่อ เฮ้ย เปิดเลยเว้ย ไปเว้ย โอเค โอ้เย่ผ่านแล้วหนึ่งเส้น แล้วเราไปทางไหนต่อ ไปได้ไหม มาทางนี้ เหลืออีกสอง เหลือหนึ่งสาย ไอ้กดเล่นได้ด้วย เอาออฟมาได้พังเลยกู ไม่ <laughs> ได้ไม่ได้พังเลย ขอโทษ ออฟไลน์ไปเลย แล้วไปทางไหนอ่ะโทรศัพท์เข้ามา ขอโทษนะทำพังแล้วอ่ะ
Oh no!
โอ้ ไม่พี่มันมีคนลืมจ่ายค่าไฟ
Someone killed the power.
พี่ ก็เลยแบบ
Okay, I sent you another key.
เดี๋ยวผมให้ กุญแจพี่นะ
It's under the statue.
ที่เดิมเลย
Use it to get into Home Sweet Home.
เข้าไป บ้าน Home Sweet Home
Then once you're inside, find the building's backup generator.
เข้าไปข้างในแล้วก็มองหาเครื่องไฟสำรองนะพี่
Good luck!
โชคดี ขอบใจมากเลย มันให้กลับไป โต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 ทำไมมันมืดขึ้นวะ กลับมาอย่างงี้ มาแล้วกุญแจครับจังหวะนี้ ไปครับ ไปบ้าน Home Sweet Home <laughs> บ้านหลังไหนวะ กลับมากุญแจเรียบร้อยแล้วก็ต้อง ก็ต้องหาทางออกสิ ทางออกกูไหน เดินวนทำไมวะ ไปจ้าออกมาแล้ว บ้าน Home Sweet Home หลังไหนวะ หลังนี้นะ มันสว่างอยู่หลังเดียวอะ <laughs> น่ากลัวเว้ยเข้าดีกว่า เปิดประตู ประตูเปิดเลย open เปิดซาซิมิอ่าประตูอยู่นี่ โอเคครับเราเข้ามาแล้ว โอ้โห โหลดอีกแล้ว เอาจริงๆนะมัน ไปทางไหนวะ เอาเข้ามางี้ฮะขึ้นไป เอ้ยทำไมมันโหลดระบ่อยจัง โอเคครับ มันเตรียมอะไรสักอย่างอะมันโหลด อันนี้มัน มันออก <laughs> โธ่ เราก็จำดีซะด้วยนะ เอาใหม่ใหม่ใหม่เข้าประตูเข้าประตูเข้าประตู เปิดละอุ้ยแดงโอ้ย อะไรอะ ต้องตายแน่เลย มาถึงต้อนรับกันอย่างนี้เลยเลย ไปลงแบงล่างครับ ว่าต้องมีวิ่งหนีแน่เลยทางยาวขนาดนี้ โธ่ โอ้สุดลูกหูลูกตาเปิดได้ไหม เปิดได้ไหมล็อกทุกอันเลยสินะ ใช่ไหม ฮะ ล็อกทุกอันเลย <laughs> ไปจ้าทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้ ตอกแตกตอกแตก มือไปไหนล่ะ ขวาเร็วเขาว่าขวาเร็วว่าสาวเร็วว่าซ้ายดี ไปทางซ้ายครับ นี่เราอยู่ในไหนวะเนี่ยเดินเป๋จังวะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับเรา
Tragic news this morning as of nine thirty-five A M
ข่าวอันน่าสลดตอน เช้าเมื่อเก้านาฬิกา สี่สิบห้านาที
Local authorities report that the body of a young boy has been found on the estate
เจ้าหน้าที่ได้ รับรายงานว่าพบร่าง ของเด็กชาย อยู่ ในห้องพักของ
of the late Elliot Ludwig,
เอเลียสดัสบิท
an esteemed toy maker and originator of the Playtime Company.
เป็นผู้สร้างของเล่นและ เป็นผู้ก่อตั้ง บริษัทเพไทม์
At this time, an identity for the child awaits official confirmation.
และตอนนี้กำลังรอการยืนยันว่าเป็นใคร
Found in an upstairs bedroom in a large duffel bag,
ถูกพบอยู่ใน ห้องนอนชั้นบนใน กระเป๋า
officers on scene report that the remains appear to have been disturbed.
และตำรวจ ก็ได้บอกอีกว่าร่างนั้นมันถูก ทำให้ผิดปกติ
Organs as well as key bones of the skeletal structure were reported missing from the body.
เครื่อง ในและกระดูก อวัยวะสำคัญ ถูกนำออกจากร่าง
It is unknown at this time whether this extraction was, in fact,
ในตอน นี้เรายังไม่ ทราบสาเหตุ การ ตายเกิดจากอะไร
the cause of death.
โอ้โอ แล้วว่าไป ที่นี่มันมีรอยนี่ด้วยนะ เขาเรียกอะไรเล็บอะ
Tragic news this morning.
มันคือ รอยเจ้าแมวเปล่าวะ
Following.
ไม่เจอเหมือนกันไปหมดเลยวะ มีโทรศัพท์อีกแล้ว ขยันโทรจังวะ ตามเสียงโทรศัพท์ไป นี่ โทรศัพท์ รับหน่อยจ้า
You need to run.
เฮ้ยต้องวิ่ง เฮ้ย ใครแอบดูกูวะ หาย ตัวเบลอเลย
Despite Playtime's proclamation of Lizard's innocence, many believe his recluse.
โอ้ตกใจไอ้บ้าเอ้ย เอาไปทางไหนดีเนี่ย เฮ้ย มืดเว้ย จังหวะนี้ <laughs> รอยขูดเยอะแยะเลยเอ้ย เออ ไปเว้ย มืดจังเลย โอ้โห แล้วไปทางไหนเนี่ย อ่างี้เว้ย อะไรเนี่ย หมุนเป็นวงกลมแล้ว อ้าว อ้าว มันไปได้เฉยอ่ะ วนเป็นวงกลมเองป่ะเนี่ย ข้างหน้า ข้างหน้ามีใครด้วย ใช่ไหม ข้างหน้ามีใครวะ อะไรอ่ะ มันเป็นห้องอะไรวะเนี่ย โอ้น่ากลัว เอาติดอะไรเนี่ย เฮ้ย เปิดสิครับ อึ๊บ โดดได้ไหม เปิดไม่ได้ เอ้า ไปไงอะติดอะ เอ๊ะ ไม่มี ไปขวาก็ได้วะ
Get up.
อะไร ตกใจ
Get up.
รู้แล้ว <laughs> เฮ้ย มันหาง แอบมันจริงๆนะ เด็กร้องด้วย เอาเหมือนในนี่เลยเว้ย Resident เลยเว้ย เอาทำได้เปิดเชื้อเชิญด้วย ไปจ้า สวัสดีครับ ฮัลโหล ไงเนี่ย มีเทปวิดีโอให้ดูอีกแล้ว ที่ใส่เทปอยู่ไหนวะ สวัสดีจ้า เอ๊ะแอบดูซีโอกัน อุ้ย ตกใจ
Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime.
สวัสดี พนักงานทั้งหลายยินดี ต้อนรับเข้าสู่วันแรกของบริษัทเพย์ไทม์
We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own.
เรา มั่นใจเลยในวัน ข้างหน้าที่จะมาถึง คุณจะได้เจอ กับครอบครัวของตัวเอง คนที่สนับสนุนคุณ
Feel free to wander the halls,
อย่าไปกลัวที่จะเดินไปรอบๆนั่งทานอาหาร
sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content.
ดูเด็กๆเล่นและเรียนรู้
Join the innovationists, where the bounds of science are continuously pushed,
หรือร่วมมือกับ ทีมนักประดิษฐ์ของเรา เพื่อที่สร้างสรรค์สิ่ง ต่างๆให้มันดีขึ้น
or join the counselors of Playcare, whose diligence and care for our children will help shape a brighter future.
หรือว่าจะเข้า ร่วมที่ปรึกษาทำ หน้าที่ดูแลเรา เด็กๆ ช่วยสร้างอนาคตที่สดใส
Just you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are
ตอนนี้พวกเราทุก คนนั้นมีส่วน ร่วมกับอนาคต นึกถึงวันข้างหน้าและมองกลับมาแล้ว ไม่มีความสุข จากที่ที่ คุณยืน อยู่ตรงนี้หรือว่า
or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen.
สิ่งที่คุณทำลงไป จงอย่าห่วงไป เพราะว่ามีหัวหน้าคอยรับฟังเสมอ
And
และ
should you come back
ถ้าคุณกลับมา
years later,
ในรอบหลายปี
your conscience finally getting the better of you, may you Descend into the dark and the dust,
ยอมรับต่อ จิตใต้สำนึก ขอให้คุณจงอยู่กับความมืด
finding all that awaits you are incomprehensible horrors, each hungry for your return, each
แล้วพบกับสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเจอมาก่อนอันน่าสะพรึงกลัว ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนมันอยากจะกลับมา
eager
กลับมาหาคุณ
that they might find you.
อย่างหิวโหย
Perhaps they'd smile at you from a shadow,
ไม่ แน่มันอาจจะยิ้มอยู่ภายใต้ในเงามืด
their smiling mouths full of teeth and meat
รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยฟัน เนื้อ
and plastic,
และพลาสติก
watching and waiting patiently
เฝ้ามองแอบดู
for their turn at a warm welcome.
ยิ้มอย่างต้อนรับอันแสนอบอุ่นของพวก มัน
Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you'd left,
หรือไม่ ก็ พวกมันอาจไม่ยอมให้คุณ อยู่บนโลกใบนี้ก็ได้
a world that's theirs now.
โลกใบนี้ มันเป็นของพวกมัน
Welcome home.
Welcome home เออเอาเฮ้ย มันออกมาเลยวะไอ้เหี้ยออกมาเลย เปิด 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 วิ่งหนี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 อะไอ้เหี้ยบาดเจ็บตัวเบลอเลย วิ่ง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 ก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่อยากไม่อยากกัดทำให้บอกเลย ไม่กัดทำให้บอกเลยโอ้โหเหี้ยที่ติดติดตามมาติดติดเลยวิญญาณตามมาติดติดออกเลยอ้าโดนแดก โอ้โห ขออีกรอบ อยู่ไหนอะ นี่มัน อย่าบอกนะฝันร้ายเมื่อกี้ เมื่อกี้ มันคือแบบโอ๊ยตายแล้วหัวขาดเลยอะ ยังไงวะ เมื่อกี้มันฝันร้ายใช่ไหม เรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยเกมนี้ แต่ว่า part นี้ก็ โอ้โหปริศนาเยอะเหลือเกิน เจอกัน part ถัดไปครับ บ๊ายบาย นี่มามีมามีมามีมา จะตกใจหมด เจอกันครับผม บ๊ายบาย